Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Stick War Legacy นะครับผมก็เข้ามาแล้วในเกมการต่อสู้ของชนเผ่าหัวไม้ขีดนะผม <laughs> มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ว่าจะเป็นเช่นไรนะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงมีหมวดคลาสสิกนะผมก็จะเป็น แคมเปียนนะผมภารกิจละประจำสัปดาห์การแข่งขันหมวดไม่รู้จบไม่รู้ตาย <laughs> มา ผมเล่นหมวดเนื้อเรื่องก่อนก็แล้วกันเกมใหม่สิครับเอาปกติหรือยากยากมากเอาปกติก่อนแล้วกัน ก็มี cutscene ด้วยนะครับผม <laughs> โอ้โหมี เสียงชนเผ่านักรบอะโอเคในโลกที่เรียกว่าอะไรอะ
In a world called Inamorta,
อินนาอ่านไม่ทัน <laughs> คุณถูกล้อมด้วยประเทศต่างๆที่แบ่งแยกเชื้อ
you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
ชาติ ประเทศเหล่านี้อุทิศให้กับเทคโนโลยีของตน และ พยายามเพื่อไม่ให้มีอำนาจเหนือฟ้า นั่นไงชิบหายแล้วการรบเกิดขึ้นแต่ละประเทศ
Each society has developed its own unique way to wage war.
ได้พัฒนา นั่นไง วิธีการเฉพาะของตัว เองในการสู้รบ พวกเขาภูมิใจในอาวุธที่พวกเขาสร้าง
Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship,
จงมีความหลงไหล ถึงขั้นที่บูชาอาวุธเหล่านั้นและเปลี่ยนอาวุธให้กลายเป็นศาสนานั่นไงเป็นลัทธิแล้วนะครับผม
turning weapons to religion.
<laughs> โอเค
Each believe
แต่ละ ฝ่ายเชื่อว่า
that their way of life is the only way,
วิถีชีวิตของ ตนเป็นเพียงทางเดียว
and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim
ที่อุทิศตน ให้กับ การสอน แนวทางของตนให้กับ ประเทศอื่นๆ เอาแล้วนะ ครับผม ผ่านสิ่งที่ผู้นำแทรกอะไรเป็นการแทรกแซงอัน
as divine intervention,
ศักดิ์สิทธิ์
or as you will know it,
หรือที่คุณจะรู้จักกันว่าเป็นสงครามนั่นเอง
war. The others are known
นั่น ชื่ออื่นเรียกว่า
as Archidons,
อาร์เค ดอน
the way of the archer,
วิธีทางแห่ง ธนู
Sword Wrath,
ซอร์ด แมนวิถีทางแห่งดาบ
the way of the sword, Magi Kill,
เมจิ คิล
the way of the mage,
วิถีทางแห่งนักเวท
and Speartons, the way of the spear.
แล้วก็ อะไร วิถีทางแห่งหอกอ่านไม่ทันเลยทีเดียว <laughs> สเปียดอนนะ
You
คุณคือผู้นำของ
are the leader of the nation called Ordor.
ประเทศที่มีชื่อ ว่า ต้องให้กูพิมพ์ใช่ ไหมอันเนี้ย
Your way is of peace and knowledge.
<laughs> วิธีทางของ คุณคือความสงบสุขและความรู้
Your people
ประชาชนของคุณไม่
do not worship their weapons as gods.
บูชาอาวุธเป็น พระเจ้า
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations.
สิ่งที่ ทำให้คุณเป็นเป้า หมายของการแทรกแซง จากประเทศรอบข้างเอื้อโดน แทงชิบหาย <laughs> โอกาสเดียวในการป้องกันตัวของคุณคือการโจมตีก่อนเปิดก่อนได้เปรียบนั่นเองและ
Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
รับเทคโนโลยีจากแต่ละประเทศในระหว่างนั้นโอ้ซึมซับเทคโนโลยีประเทศอื่นโอเคเข้าใจ จัดการมันนี่แน่เสียบเข้าไปตาย <laughs> โอเคนี่คือกองทัพของเราใช่ไหมโอ้โห ไม่ได้เลยว่ะมันต้องแข็งแกร่งแล้ววันนี้ กำลังโหลดนะครับผมมาเริ่มสงครามกันเลย อาชิดอนอวดอ้างว่าพวกเขามีธนูที่เจาะทะลวงได้อย่างแม่นยำจนทำให้ศัตรูล้มลงก่อนที่จะมีโอกาสได้ยืนทำรูปปั้นอาชิดอนมา ทำรูปปั้นก่อนใช่ไหมเฮ้ยต้องมีคนขุดแร่ก่อนไม่ได้วันนี้ <laughs> เริ่มจากคนขุดแร่ก่อนโอเคแล้วก็ แตะที่ miner เพื่อควบคุมเขาแตะที่ miner แล้วก็อ๋อควบคุมอย่างนี้เหรอโอเคโอเคโอเครู้เรื่องอยู่ แล้วก็ทำอย่างนี้นะผมขุด กูต้องกดขุดด้วยเหรอมีอัตโนมัติไหมขุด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 ก็ขุด แล้วก็ เปิดดาว อ๋อฝึกฝนอ๋อคืออัตโนมัติใช่ไหมโอเค มามันต้องมีคนถือไม้กระบอง <laughs> คนถือไม้กระบองป่ะน่าจะเป็นดาบอ่ะ กระบองจริงๆด้วยว่ะโอเคเอากี่ตัวหลายตัวเลยเหรอโอเคแล้วก็ขุดแร่เฮ้ยเรามี100ยังขุดแร่ไม่ได้ว่ะโอเค <laughs> มี2ตัวแล้วว่ะเอ้ยขุดแร่เร็วๆดิโอ้โหช้าจริงๆเลยวันนี้โจมตีแล้วมี2คนเนี่ยนะให้กูไปโจมตี ปัดเพื่อกลับฐานอ๋อเลื่อนฐานเราก็เลื่อนอยู่นี่ไงเราไม่โจมตีได้ไหมเรากลับได้ไหมทำลายรูปปั้นศัตรูเพื่อรับชัยชนะมันจะไปทำลายได้ไหม2คนเนี่ยเฮ้ยไม่แน่มันสอนเล่นโอเคทำลายซะตีคะโอ้ยของมันเป็นรูปธนูนะของเราเป็นรูปอะไรวะตะกี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะสร้าง miner ก่อนนะผม miner คือคนขุดแร่นั่นเองเข้าใจเข้าใจแล้วก็ สร้างไม่ได้ว่ะทหารต้องมาว่ะวันนี้ต้องมีละโอเคจะให้มันขุดแร่ไม่ได้ สร้างกองทัพ สร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาจัดๆโอเคเรามีคนปกป้องเฮ้ยเรามี miner 3คนแล้วว่ะไม่ได้ว่ะทองไม่มีว่ะดังตึ้นเลยทีเดียว <laughs> มา เรากดที่ miner กลับยังป้องกันกันเฮ้ยโดนยิงอ่ะ ไม่ได้แล้วว่ะต้องสู้แล้วว่ะสภาพนี้ ลุยดิลุยลุยลุย กดอ๋อต้องกดที่ตัวมันป่ะ ลุยลุยลุยอ๋อนี้แทงอ๋อกดบังคับอย่างนี้ได้อัตโนมัติโอเค อัตโนมัติอัตโนมือตีเข้าไป <laughs> miner มึงต้องตายอาการนี้นี่แน่ตีให้หมดซัดให้แหลกกองทัพอะไรกูไม่สร้างแล้วกูสู้อย่างเดียว <laughs> โอเคเรียบร้อยตาย miner อย่าอยู่เลยนานเสร็จโกโหลหลา ออกมาอย่างวะออกมาเด้มาช่วยเพื่อนกันก่อนโอเค ศัตรูเรียกกำลังเสริมชิบหายแล้วแล้วเราทำไงดีอะ กลับโอเคพอจะรู้อยู่หนีก่อนหนีก่อนโอ้เรียกกำลังเสริมอะเราหนีแล้วอะอุ้ยตัวนั้นธนูเต็มเลยอะ ธนูเต็มตัว <laughs> แต่ก็ยังไม่ตายนะผม ก็เอ้ยเราก็พอมีอาวุธพอมีอะไรเฮ้ยออกมาขุดดิอย่าไปกลัวมันมันไม่กล้าทำอะไรเราหรอก เราเรียกกำลังเสริมจะจัดโอเค miner ไม่ออกมาขุดเลยอะทำไงมันถึงจะออกมาขุดอะ อันนี้โจมตีใช่ไหมโอเคอุ้ยเราก็มีคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โจมตีโจมตีโจมตี ถ้าเกิดว่าเรากดป้องกันนะทำไง ผมอยากรู้เหมือนกันป้องกันคืออะไรอ๋อ รู้แล้วบะโถ <laughs> บะโถบะถังกะละมังตั้งเดอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่าชนะแน่ คนเราเยอะจัดๆสภาพนี้ไม่น่าแพ้มาเลยอาชิรอน <laughs> ใช่ไหมน่าจะใช่นะเดี๋ยวพลธนูใช่ไหมโอ้โหกระโดดตีโคตรโหดอ่ะโอ้โห miner ฝั่งนั้นไม่เหลือแน่ เจอตีเข้าไปอย่างเงี้ย เฮ้ย miner มันก็สู้เราได้นะ มันก็เอาขวานตีเราเหมือนกันโอเคแต่ว่าฝั่งนู้นก็ต้องแพ้แล้วแหละเพราะเราเก่งจะจัดเลยทีเดียว <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยเราจะได้เทคโนโลยีอะไรวะเทค พลธนูป่ะอาจจะได้พลธนูโอ้ได้เพชรอย่างนี้นี่เองโอเคนะครับผมเห็นต้องซื้อ skin นะ skill ไม่ใช่ skin เอ้ยปิ๊บปิ๊บปิ๊บโอเค ผ่านปลดล็อกจะจัด อันนี้กลับกูรู้แล้ว <laughs> กูรู้ก่อนที่มึงจะสอนกูอีก อันนี้ก็คือเราต้องเพิ่มใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่ม miner ป่ะ อันนี้คืออ๋อไปที่ร้านค้า skin หรืออัปเกรดก็ได้นะผมถ้าอัปเกรดอ๋อ ต้องอัพ miner เด้แล้วก็ ต้องอัพอันนี้อีโต้ขุดทอง อันนี้กระเป๋าอ๋อจะเก็บได้เพิ่ม 20% อันนี้หมวกกันน็อกต้องมีหมวกกันน็อกหน่อยว่ะโอเคอ๋อ อย่างนี้นี่เองพร้อมแล้วพร้อมแล้วลุยต่อ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นอาณาจักรของเราแล้วใช่ไหม สีแดงนี่เป็นประเทศของเราอ่ะเฮ้ยมีสปาร์ต้าด้วยอ่ะสีแดงโอเค อ่ะเราไปที่ตรงนี้ไม่ได้ว่ะต้องลุกลานฝ่ายตรงข้ามคนเรามันโหดว่ะ <laughs> นี่ไงซุ่มโจมตีกองทัพของคุณถูกโจมตีจากชาวพื้นเมืองของดินแดนนี้กำลังเสริมจะมาถึงเมื่อตะวันตกดินโปรดสู้ต่อไปจนฝ่าจะถึงเวลานั้นนะผมเอาชีวิตรอดให้ได้จนฝ่าพระอาทิตย์จะตกดินชิบหาย <laughs> มา เรามีเวลาไม่มากพอกูรู้แล้วแหละว่ามีไม่มากพอโอเคแต่มันมีไอ้นี่มาให้เลยนะให้เรากดอันนี้อ่ะ เป็นการไล่เวทมนต์ไล่อะไรนะผมโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจอยู่เข้าใจได้แล้วก็ให้กูไปเล่นสอนเล่นอยู่ตรงนั้นอ๋อ ขุดเร็วขึ้นโอเค มันก็มีเวลาจำกัดสินะเวลาขุดเร็วโอ้โหดูเหมือนว่าการซุ่มโจมตีเริ่มต้นขึ้นแล้วชิบหายแล้ว แตะตรงนี้เพื่อเก็บโอเค เราจะต้อง มันวิ่งเข้ามาแล้วว่าเรายังไม่มีอะไรเลยอะไม่ได้แล้วต้องมีทหารมาช่วยปกป้องก่อน มีธนูด้วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีพลธนูต้องมีทหาร ออกไปรบดิต่อสู้ต่อสู้ ไม่ได้เลย อุ๊ยเรายังไม่มีสักตัวเหรอสักคนเหรอไม่ได้ว่ะมันต้องมีมั้งว่ะโอเคแต่ทหารผมไม่เห็นออกเลย เฮ้ยผมก็ซื้อไปเยอะแล้วนะยังไม่มีทหารออกเลยอ่ะ <laughs> โอเค ออกดิ ออกมาออกมา อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยไม่ใช่ให้หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะขุดอะไรไปก่อนใจเย็นๆเราสร้างได้ทั้งหมด50ตัวนะตอนนี้เราก็เฮ้ย9ตัวได้ไงอ่ะหรือว่ามือธนูมันกินพื้นที่มีสิทธิ์เป็นไปได้อ่ะก็ต้องรอเวลากันสักหน่อยนะผมเพราะว่าคนขุดแร่เราต้องใช้เวลานิดหนึ่งเฮ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะมันมีเสื้อเกราะด้วยว่ะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามันให้เราถ่วงเวลาใช่ไหมไม่ต้องลุยสู้ สู้จัดจัดอย่าไปยอมแพ้ไม่นะโอ้โหนี่ไงตีโอ้ยมันมีโล่นี่เลือดมันลดช้าว่ะโอเคมือธนูเราน้อยเกินไปว่ะเราต้องมีแท้งด้วย ไม่ได้ว่ะแท้งต้องมาว่ะโอเค เราต้องมีคนขุดแร่เฮ้ยชนะได้โอเค มันให้เราทวงเวลานี่ว่ะไม่ได้เดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆนะโอเคพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินละไม่มากไม่มากเดี๋ยวก็ตกดินละ คุ้มครองฐานไว้ก่อนไม่ได้ สร้างตัวไปเรื่อยๆเฮ้ยมันออกมาอีกแล้วว่ะ โอเคมันออกมาอย่างงี้ก็บุกสิครับบุกอย่าไปกลัวแกงให้มันรู้จักเราซะมั่งนี่นะอุ้ยเราก็ใกล้จะตายมึงแล้วนะ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มจะตายจะจัด เอ้ยแต่เรามีมือธนู3คนแล้วไม่ได้กลับ อุ้ยเราตายไป2คนนะโอเคอยู่แต่ไม่เป็นไรเราต้องมีแท้งหน่อยว่ะไม่มีแท้งไม่ได้ว่ะโอเคต้องเรียงให้สวยอะถ้าไม่สวยนี่ สวยโลนไม่ได้เลยทีเดียว <laughs> โอเค มาดูฝั่งนู้นดิ มาแล้วว่ะมาแล้วลุยต่อสู้ จัดโอ้มือธนูเราต้องมีนะแล้วเราต้องมีแท้งด้วยไม่ได้ว่ะแท้งต้องมีเพราะว่าเดี๋ยวมือธนูเราจะตายโอ้มือธนู damage เยอะมากพระอาทิตย์จะตกดินแล้วว่ะ นะมันลงไปเยอะแล้วอะ ไม่ต้องอยู่ควบคุมตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมาอีก wave หนึ่ง wave สุดท้าย wave สุดท้ายแสนจัดจ้านโอเค มาแล้วว่ะทหารเราไม่ได้เลยมันมีเยอะจัดๆมา อุ้ยซื้อไม่ได้ว่ะตังค์ไม่พอ <laughs> ไปเลยนี่น่าจะ wave สุดท้ายแล้วโจมตีมันนี่นะกระโดดตีก็ให้ยิงธนูใส่มัน เรานี่มันจ้านสุดๆต้องชนะอยู่แล้วมือธนูแพงชิบหายแล้วเฮ้ยแทงเราเริ่มจะหมดแล้วนะครับผมชิบหายแล้วเอ้ยยิงธนูใส่มันก็ไป เฮ้ยมันวิ่งเข้ามาแล้วไม่ได้เรามีแทงอยู่อย่าไปกลัวชนะแล้วนะครับผมพระอาทิตย์ตกดินพอดี <laughs> ในที่สุดก็ชนะจนได้โอเค โอเคผมก็กลับมาหน้านี้อีกแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเล่นซ้ำเราจะไม่ได้กลับมาหน้านี้ใช่ป่ะ ผมก็จะเอาเป็น ขุดทองเพิ่มขึ้นละกันผมว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่การขุดทองว่ะขุดทองสำคัญว่ะแล้วก็มือธนูนี่ผมจะสร้างความเสียหายจากธนูนะไอ้พวกนี้ก็ยังไม่ต้องอัพแล้วกันเพราะว่าจะอัพทำไมเรายังไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะ มือธนูตัวนี้คือที่นั่งอยู่ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ประจำปราสาทนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเราต้องอัพเกรดไหมไม่อัพดีกว่าพร้อมดีกว่ามาลุย เอามาทางนี้ก็ไม่บอกอันนี้น่าจะเป็นอันแรกนะผมอันนี้ อันนี้โอเค ยึดไปแล้วอ่ะแล้วมันมีสัญลักษณ์เป็น เตือนติ๊งติ๊งนี่คืออะไรวะ <laughs> แต่ไม่รู้อ่ะกูจะลบอันนี้ละเฮ้ยหรือว่ากลับไปเล่นอันเดิมดูดิ อ๋ออันเดิมก็กลับมาอันนี้นะครับผมชาวเมืองต่อสู้จนฝ่าจะมืดค่ำนะผมเอาชีวิตรอดจนพระอาทิตย์ตกดินแล้วเรากดออกได้ไหมกดออกไม่ได้ด้วยเข้ามาแล้วต้องเล่นอย่างเดียวอ่ะ มันได้อย่างงี้เด้ออกได้นะผมอ่ะเราก็ไปต่อข้างหน้ากันเลยดีฝ่านะเพราะว่าไม่รู้เราจะถอยหลังทำไม Swordsman นะครับผมใช้ Swordsman มาซอสวานใช่ไหมกล่าวว่าพวกเขาตีดาบได้คมจนสามารถฟาดฟันแขนขาของศัตรูให้ขาดสะบั้นลงได้ในทันทีนะผมซอสวานก็ซอสวานนะน่าจะชื่อวานแหละ <laughs> ถูกผิดยังไงคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ถือว่ามีส่วนร่วมกันเอ้ยมีนักดาบแล้วว่ะชิบหายแล้วอันตรายสุดๆเลยทีเดียวฝั่งเราต้องนักธนูอ่ะแล้วมันให้เราสร้างนักธนูทำไมอ่ะ โอ้โหตายแล้วชิบหายแล้วธนูจะไปสู้ดาบได้ไงวะ <laughs> เอ้ยหรือว่าฝ่ายิงไงฝ่าจะถึงตัวไงโอเคมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ กดที่ตัวนี้ แล้วก็ลากไปยิงมาทางนี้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  โอ้ต้องลากข้างหลังด้วยโอเคยิง กว่าจะยิงได้แต่ละดอกแต่ละนัด <laughs> ยิงไม่ถึงอ่ะ อ๋ออย่างงี้โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วใช้ลากอย่างงี้โอเคตายเรียบร้อยแล้วก็อัตโนมัติ โอเคโอเคโอเคแปลว่าจะเลือกยิงตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้นะผมดังนั้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่ฝั่งนู้นก็ยังขุดแร่อยู่โอเคเราต้องมีแท้งนะถ้าเราไม่มีแท้งนี่เราอาจมีโอกาสเจ็บตัวได้นะผมโอเคต้องมีแท้งก่อนว่ะเฮ้ยมันมาแล้วว่ะนักดาบ นักดาบมือธนู <laughs> มันใช่ไหมไม่เกี่ยวกันนะผมผมต้องมีแท้งอีกสักตัวหนึ่งนะผมโอเค ผมไม่น่าจะทุบสู้มันได้เอ้ยมันโอ้โห3ตัวเลยมันมากันว่ะมันมากันไม่เท่าไหร่ยังมันยังไม่บุกมานะโอเคก็ขุดแร่กันแบบให้สำราญใจไปก่อนไม่ได้ผมต้องมีแนวหน้าว่ะแนวหน้าท้าปะทะไม่ได้เลยจริงๆเอาคนขุดแร่อีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันมันคงยังไม่มามั้ง <laughs> มันยังคงยังไม่มามั้ง ต้องหยุดการเคลื่อนไหวของมันก่อน คนขุดแร่ผมมีหลายๆคนหน่อยของมันมีคนขุดแร่กี่คนโอ้ยคนขุดแร่มันเพียบไปหมดเลย <laughs> ชิบหายจะจัดเลยทีเดียวไม่ได้ว่ะเราต้องแข่งคนขุดแร่กันซะหน่อยเรามีเร่งไหม ไม่มีเร่งเลยนะครับผมศูนย์นะผมโอเคผมเข้าใจแล้วมา ขุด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 เข้าไปขุดเข้าไป ผมจะต้องมีมือธนูอีกสักตัวหนึ่งว่ะไม่ได้ว่ะมือธนูนี่มันสำคัญมากเลยนะ ถ้าเอากันจริงๆนะผมรู้สึกว่า damage จะเยอะถึงตัวจะเปราะไปหน่อยก็ตามมีมือธนูอีกสักคนหนึ่งนะผมจะบวกปะทะกันแบบจะจัดแล้ว <laughs> แล้วก็นี่ต้องมีนี่สักตัวหนึ่งนะผมแล้วก็มีคนขุดแร่ คนขุดแร่มันเยอะมากเลยชิบหายแล้ว เรานี่ต้องตกเป็นรองมันอย่างแน่นอนดูอาการแล้วต้องมีแท้งอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ต้องมีเฮ้ยมันมาแล้วมันมาเอ้ยคนขุดแร่มันมาขุดฝั่งนี้ มันมาขุดฝั่งนี้มันจะมาขโมยแร่เรานี่นะมาขโมยแร่แสดงว่าฝั่งนู้นมันขุดหมดแล้วใช่ไหมโอเคยังขุดไม่หมดเราจะต้องมีนี่ตัวหนึ่งมีนี่ตัวหนึ่งโอเคแล้วก็มีนี่โอ้โหสร้างแบบจัดๆเลยทีเดียวโอเค <laughs> เงินเรามันเยอะไงช่วงนี้เงินระบาดเงินกำลังเยอะแยะ เพราะคนขุดแร่เราเยอะมากโอเคแต่เราจะไปคนขุดแร่หมดเลยก็ไม่ได้นะผมเฮ้ยมันมาแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกตัวแล้วมันวอน <laughs> วอนซะแล้ว เราสร้างคนขุดแร่ขึ้นมาอีกสร้างพลธนูสร้างแท้ง ยิงมันนี่แน่โอ้โหตายโอ้โหมือธนูนี่โหดจะจัดเลยทีเดียวเราจะสร้างกองทัพยักษ์ใหญ่เพื่อบดขยี้มัน <laughs> สร้างมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ไม่ได้ว่ะธนูไม่ได้ว่ะ มันไม่มีแล้วว่ะหมดอ่ะสร้างธนูอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็สร้างแท้งอ่ะเดี๋ยวออกมาทีนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าอย่างนี้ก็ปะทะเดือด การปะทะเดือดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นลุย ไปเลยพวกทหารกล้าทั้งหลาย เจ้าพวกงี่เง่าลุยมันให้หมดนี่นะยิงสาดกาดกระสุน <laughs> โอเค เฮ้ยมันหนีหมดเลยอ่ะอย่างนี้เสร็จเราดิเฮ้ยมือธนูเพียบเลยทีเดียวไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวมันมือธนูเยอะเราก็มือธนูเยอะ โอเคเฮ้ยคนขุดแร่ของเรามาขุดแร่แล้ววะ <laughs> โอเคเฮ้ยกองทัพมันเอ้ยไม่ได้ฉันไม่กลัวกำลังเสริมอะไรฉันพร้อมจะบวกทุกคนโอเค ฆ่ามันให้หมดฆ่าพวกคนขุดแร่มันก่อนถ้าคนขุดแร่มันตายมันก็ทำอะไรไม่ได้นะผมโอเค <laughs> มันเป็นแผนของเรายังไงล่ะจัดการคนขุดแร่มันได้หมดโอเค ชนะแน่นอนเราต้องได้ซอสหวานมาเป็นของเรามาเป็นพวกอีกสักคนหนึ่งเราซึมซับ เรียกว่าวิทยาการของฝั่งตรงข้ามโอเคชนะแล้วนะครับผม โอ้โหสวยโลนจัดๆโอ้โหได้25เพชรแล้วอ่ะแจ๋วแจ่มสุดๆรอเปิดกล่องเนี่ย ปลดล็อกนักดาบ สวยโลนจัดๆเลยทีเดียวกระโดดฟันได้ผมก็คิดไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราสู้ไปถึงสปาร์ต้าเนี่ยเราจะ ได้ไอ้นี่หรือไม่นะผมอาจจะได้เสื้อเกราะก็ได้เฮ้ยเราไม่ได้ถือไม้กระบองแล้วว่ะเรากลายเป็นดาบแล้วว่ะโอเค แจ๋วแจ่มสุดๆ ผมว่าคนขุดแร่สำคัญอย่างอื่นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ผมเอาคนขุดแร่ก่อนไม่ได้ว่ะนะงานนี้มันต้องมีว่ะ นี่ไงเรามาถึงสปาร์ต้าแล้วว่ะโอเค ผมยังงงๆไอ้ตรงทำไมมันเป็นสัญลักษณ์แบบอย่างตกใจอะตกใจอะหรือว่าเราจะกลับไปเล่นดีวะผมว่ากลับไปเล่นดีวะ นะไม่ได้ว่ะมันคาใจว่ะ นะ เราต้องเอาชนะให้ได้อะมันคาใจสุดๆมีเวลาไม่มากพอเฮ้ย กระสอบมันเปลี่ยนไปเป็นลังนก <laughs> มันเป็นลังนกแล้วอ่ะทุกคนโอเค นี่ตักใส่ลังนกอ่ะเร่งขุดหน่อยเร่งขุดหน่อยไม่ได้ว่ะ เรามันยังไม่มาว่ะมันยังไม่มา ได้ตัวอยู่มันมาแล้วว่ะ <laughs> มันมาแล้วว่ะวิมันมีหอกด้วยชิบหายแล้ว เราต้องกลับเดี๋ยวตายหาหมดไม่ได้ว่ะ แล้วก็ ไม่ได้ว่ะต้องมีคนอาวุธไง แล้วก็มีนักธนูสักคนหนึ่งไม่ได้ว่ะยิงธนูไฟใส่มันไปก่อนโอเค เฮ้ยธนูไฟสู้ได้เฮ้ยคนที่อยู่ที่บ้านนี่แข็งแกร่งเหมือนกันนะถ้าเอาจริงๆโอเคบ้านเราลดไหมต้องมีรถบ้างว่ะออกมาสู้ได้ไหมออกมาสู้ไม่ได้ว่ะ มันไม่ให้เราออกมาสู้ว่ะ <laughs> มันไม่ให้เราออกมาสู้ว่ะโอเค มี3คน อ๋อถ้าเราซื้อตอนนี้นี่คือการซื้อตัวธนูไฟเหรออ๋อไม่ใช่นะครับผมธนูไฟนี่คือมีไว้ปกป้องอยู่แล้วมามันขึ้นอยู่กับเราอัปเดตว่ะถ้าเราอัปเกรดเยอะมันก็ไอ้นั่นเยอะป่ะไม่ได้ขุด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 ไปก่อน ทุกคนผมต้องมีแทงนะผมมีมือธนู2ตัวแล้ว โอเคมือธนูนี่รู้สึกว่าที่เก็บธนูมันจะไอ้นั่นขึ้นนะผมมันเปลี่ยนว่ะมันเปลี่ยนมาเป็นแบบว่า ที่เก็บธนูได้เยอะขึ้นมา <laughs> เพิ่ม damage ไงเพิ่ม damage ไงโอเค ก็เลือดเป็นสีม่วงนะสำหรับฝั่งนู้นนะผมทีนี้เสร็จเราแน่โอเคโอ้ยเงินเยอะขึ้น เยอะขึ้นมากมายเลยอะเพราะว่าเราไปอัพ ทีนี้เราผ่านง่ายๆแน่ <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันจะกระโดดฟันพวกแกเฮ้ยรู้งี้เราออกไปต้านดีกว่าชิบหายแล้วมือธนูเราโดนแทง ไม่ได้ว่ะตายแน่อาการนี้โอเคทีนี้เราต้องวิ่งออกไปต้านนะเราอย่ามาสู้ตรงหน้าบ้านเรานะผมรู้สึกว่าการสู้หน้าบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ดีเลย บาบวก เราต้องบวกข้างนอก ไม่งั้นพวกคนขุดแร่เราจะกลัว ใช้ดาบของเราให้เป็นประโยชน์นี่นะโอ้โหเดี๋ยว damage แรงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมโอ้ฟันทะลุโล่ออกกลับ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 ไม่ต้องเอาแค่นี้พอ ขุดแร่กันต่อผมลืม <laughs> นักธนูไปแล้วก็นักดาบอันธพาลของเรา <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีผมซื้อ miner อีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันโอเคเงินเยอะไงเงินเหลือช่วงนี้เงินเหลือจะจัด อย่าลบกันตรงนี้แล้วกัน ซื้อธนูไม่ได้ว่ะต้องซื้อนักดาบอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็บุก โอเค ยิงโอ้โหยิงหน้ากระดานตายไหมต้องตายว่ะอย่างเงี้ยโล่เลออะไรเอาชนะเราไม่ได้ทั้งนั้นอะตอนนี้ กลับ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 โอเค ขุดกันต่อขุดกันต่อทุกคน แข็งแกร่งสุดๆเลยเราไม่มีใครตายเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีใครตายเลยเนี่ยโอเคโอ้โหนักดาบเยอะมากตอนนี้ผมมีจัด19คนแล้วนะครับผม โอเคโอเคขุดเข้าไปขุดเข้าไปมีมาอีกไหมอุ้ยมันกล้าดี ท้าทายอำนาจรัฐมืดของเราเราต้องเป็นรัฐมืดอยู่แล้วแหละเพราะตัวเราสีดำนะผมโอเคยิงโอ้โห โดนยิงเหมือนโดนสตันด้วยอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันถอยหลังไปตัวหนึ่งนะผมลุมกันยิงไม่เหลือนะผมเรียบร้อยหมดหรือยัง พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับผมน่าจะ wave สุดท้ายแล้วแหละถ้าดูจากอาการแล้ว wave สุดท้ายมาสิอ้าว หมดแล้ว <laughs> ชนะแล้วนะครับผม ก็ได้ดาวอีกแล้วโอเค ปลดล็อกอะไรอีกอะอยากจะรู้แล้วกัน เอ้ยก็ Swordsman นั่นแหละ ก็เป็นซอสหวานใช่ไหมโอเคโอเคผมก็ผ่านแล้วนะครับผมก็ยังเป็นสัญลักษณ์งงๆอยู่เหมือนเดิมดังนั้นช่างมันเราไปเล่นที่สปาร์ตันกันดีกว่านะ <laughs> มา สปาร์ตันนะผมอันทรงพลังเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นทหารราบที่สวมใส่เกราะหนักและได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะผมพวกเขามาพร้อมกับหอกที่สามารถขว้างและใช้แทงได้ สปาร์ตันสเปียตัน นะประมาณนี้แหละน่าจะอ่านประมาณนี้แหละรูปปั้นสเปียตันใช่ไหมโอเคผมเห็นแล้ว ขุดแร่กันไปก่อน มีทหารมาไหมยังไม่มีนะผมเฮ้ยเราเสียเปรียบนะของมันออกมา3ตัวของเราออกมา2นะผมเรียกว่าเสียเปรียบจัดๆเลย <laughs> ผมจะต้องมีต้องมีนักดาบอ่ะไม่ได้ว่ะมันมีโล่นี่แสดงว่ามันไม่กลัวธนูเท่าไหร่นะผมคิดเอาไว้ต้องมีนักดาบสัก2คนนะผมไม่ได้ว่ะงานนี้ต้องมี3เลยมันเฟี้ยงหอกได้ด้วยนะผม3ตัวเลยโอเคหมดตังค์จะจัด <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวเราอัพอะไรมาบ้างแล้วเจ้าพวกสปาร์ตัน จะไม่กลัวอยู่แล้วมันน่าจะชื่อสเปียตันมานะมีสิทธิ์ มาเริ่มมีอาวุธเริ่มมีผู้คน ยังไงเราไม่แพ้ง่ายๆสร้างคนขุดแร่มาก่อนไม่ได้วะนะมันต้องมีวะเฮ้ยมันมีคนเดียวแต่คนขุดแร่มันเพียบเลยทีเดียว <laughs> มันกะจะสร้างกองทัพมาหือมาแน่ๆดูจากอาการนี้ ถ้าเราไม่มีคนขุดแร่มันก็เพิ่มนะผมเห็นมันเพิ่มทีละ20 20ป่ะไหนดูสิ เพิ่มทีละ20นะผมบวกทีละ20นะโอเค ผมต้องมีนักธนูอ่ะไม่ได้นี่ที่ผมรอนี่ผมรอนักธนูอยู่นะมันมีตัวเดียวใช่ไหมเดี๋ยวเราจะถล่มมันทีเดียวแบบว่าให้ราบเป็นหน้ากองไม่ได้ เรากองกำลังของเรานี่มันเป็นกองกำลังชาวป่าเพื่อที่จะซึมซับเทคโนโลยีทางการทหารของฝ่ายตรงข้ามนะผมดังนั้น การที่เราจะอุ้ยมันกระแทกโล่ด้วยว่ะวิว <laughs> โคตรเท่ สงสัยเราจะต้องมีมั้งวะนักดาบเราจะต้องกลายเป็นนักหอกไม่ได้แล้ววะมันเท่เกินไปผมทำใจไม่ได้ต้องมีสักตัวเป็นครอบครองเป็นของตัวเองโอเค คนขุดแร่เรามันน้อยจัดๆเลยมันก็เลยแบบว่ามันมี3ตัวแล้ววะไม่ได้ว่ะกองทัพนี้ต้องเป็นกองทัพมหึมาซะแล้ว อุ้ยดูของเรามีคนวิดพื้นด้วยแสดงว่าฟิตจัดๆ <laughs> เตรียมจะออกอาวุธแล้วสินะ ผมว่าธนูนี้สำคัญนะ ต้องสร้างนักธนูซะหน่อยว่ะถึงมันจะมีโล่ก็ตามแต่ธนูก็ได้เปรียบในการยิงระยะไกลถึงว่าเราจะมีเราก็เลยต้องมีแท้งไว้เยอะๆไงเฮ้ยมันเริ่มแล้วว่ะฝั่งนู้นมันเริ่มแล้วยิงมันก่อน <laughs> ไม่ให้มันมาขุดแร่ฝั่งเราได้ โอเค ผมว่านักธนูยังไม่พอว่ะนักธนูต้องเยอะกว่านี้ว่ะ มันมี3ตัว รอมันก่อนรอมันก่อนรอมันเข้ามาก่อน เราต้องมีแท้งเพิ่มนะผมโอเค <laughs> เดี๋ยวฉันจะจัดการพวกแกให้หมดนักธนูนี่สำคัญมากเลยว่ะเดี๋ยวต้องมีธนูเยอะๆอ้าวเดี๋ยวรอจัดการคนแร่มันก่อนโอเค <laughs> เสร็จเราอย่างแน่นอนโอ้โหวิดพื้นใหญ่ มา นั่นไงโอ้โหยิงเปิดฉาก วิมันตายไปสองแล้วว่ะมันก็ยังไม่โกรธเลยว่ะโอเคโอเคอย่าเพิ่งโกรธก็แล้วกันนะอยู่กันแบบเป็นมิตรภาพที่ดีสงบสุขกันไปก่อน <laughs> โอเคพระอาทิตย์จะหล่นแล้วนะ ผมจะเข้าบุกขยี้มันในช่วงพระอาทิตย์จะตกดินดังนั้นผมรอโอกาสก่อน น่าจะพร้อมแล้วแหละนะขยี้มันเลยดีกว่ามั้งผมว่าน่าได้แล้วแหละไปขยี้มันเลยดีกว่าลุย เหล่าทหารกล้าทั้งหลายโจมตีมันชิบหายแล้วมือธนูวิ่งไม่ทันนะผม <laughs> มือธนูวิ่งไม่ทันเฮ้ยมันวิ่งหนีเราจะจัดเลยทีเดียวเสร็จเราอย่างเงี้ยอาการนี้เราต้องชนะแน่ มันทำอะไรเราไม่ได้อย่างแน่นอนโจมตีมันไม่นะเอ้ยสวยโลนสวยโลนจะจัดมันกำลังเรียกกำลังเสริมกลับสิครับอยู่ทำไมอะ <laughs> กำลังเสริมมันเยอะโอเคเรากลับไปก่อนไปป้องกันก่อนไปป้องกันก่อนมันเรียกกำลังเสริมมาแล้วว่ะคุณวิ่งไล่เราจะจัดเลยว่ะไม่ได้ว่ะต้องหันไปสู้เอา <laughs> หันไปสู้มันก็วิ่งหนีเหมือนกันวะโดเอ้ยอุ้ยมันมีเยอะมากเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้เก็บแร่ก่อนเก็บแร่ก่อน เรามีนักธนูก่อนโอเคแหมคิดจะมาเก็บแร่ฝั่งเรามันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้จริงๆเราต้องมีแทงให้เยอะกว่านี้ว่ะผมเดาอาการนะ เอ้ยมันมาแล้วไม่ได้ต่อสู้โจมตีนี่โอ้โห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  อุ้ยธนูได้ผลนะผม โอ้แทงเรามันน้อยหายแล้วตายแน่อุ้ยเงินก็ไม่พอหมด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  เราต้องมีอุ้ยเย้ยดีนะโอ้โห สุดยอดอาศัยกำลังคนล้วนๆอย่างอื่นไม่สนใจ <laughs> โอเค Miner หมดแน่อาการนี้เสร็จผมอย่างแน่นอน โอ้โห ฟันแหลกๆวิมันออกมาตัวหนึ่งยังไงก็สู้เราไม่ได้โดนลุมจัดๆอย่างเงี้ยอาการนี้หุยปลดล็อก achievement เลยอะเจ๋วแจ่มสุดๆมือธนูนี่สามัคคีชุมนุมจริงๆชนะแล้วนะครับผมไม่ยากเท่าไหร่วะก็มันแรกๆไง ถ้าเกิดมันหลังๆอ้าวได้เปิดกล่องแล้วว่ะทุกคน เปิดกล่อง อ้าวเฮ้ย <laughs> กล่องกูล่ะกล่องกูหายไปไหนเนี่ยโอเค สเปียตันผมก็กลับมาแล้วนะครับผมก็ได้สเปียตันมาแล้วผมนี่ต้องอัปเกรดโล่หน่อยไหมอัพโล่เนี่ยโอเคแล้วก็อัพหอกไม่ได้เลยว่ะมันต้องจัดจ้านกันซะหน่อยไม่มีแล้วว่ะพลังชีวิตหมด <laughs> หมดแล้วว่ะผมมีแค่นี้นะโอเค ก็ผมก็ ลุกเมืองสเปียตันมาแล้วนะอ๋อเมืองแรกของเราคือเมืองนี้ไงที่เราเข้ามาใช่ไหม เมืองอะไรออเดนนะผม ผมยังงงๆตรงสัญลักษณ์ตรง ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ช่างมันไปก่อน <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะสำหรับวันนี้นะผมว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมมาฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมมาฝากเกมStickman Legacy ไว้ด้วยนะครับผม Stick War Legacy ไม่ใช่ Stickman <laughs> อ่ะไปจริงแล้วนะครับผมฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคน See you again ทุกคนแฟนด่ายังเล่นอยู่นะครับผม ไปแล้วไฟ